ไป เดินเล่นที่เดอะมอลล์แล้วกายคตาไปออกบูธที่นั่นค่ะ แล้วก็ลองทดลองทำกับ น้องๆทีมงาน แล้วมีความรู้สึกว่าเออน่าจะไปได้ดีกับ ตัวเราก็เลย ค่ะ ความประทับใจอันแรกคือเรื่องสถานที่นะคะ สะอาดโอโถง อันที่สองเครื่องมือทันสมัย อันที่สามคือน้องๆที่นี่พูดจาดีพูดจาไพเราะอัธยาศัยดี แล้วก็ข้อสำคัญที่สุดคือในเรื่องของการรักษานะคะ รักษาไปได้ประมาณ ห้าหก ครั้ง มีความรู้สึกว่าอาการที่เรา ปวดเมื่อย ไม่ว่าจะเป็นบ่าหลังไหล่ต้นคอ หรือแม้กระทั่งขาซึ่งเกิดจากการออกกำลังกายนานมามากสะสม ซึ่งแต่ก่อนนั้นไม่สามารถที่จะนั่งนั่งได้ แต่ตอนนี้สามารถทำท่าสควอทได้ค่ะ แล้วก็ไหล่นี้ก็รู้สึกดีขึ้นอย่างมากเลยค่ะ ขอบคุณทีมงานและน้องๆมากค่ะ